มาครับมาครับฝนตกหาอะไรกินยาก
ครับ
เราเลยวิ่งอยู่แถวบ้านอะ
อ่า
แล้วอยากรู้ว่าเฮ้ยกินอะไรดีวะแล้วมันจะมีซอกสะพานเว้ยคือถ้าไม่สังเกตคือไอ้เหี้ยไม่เห็นของจริงอะอันเนี้ย
ไม่เห็นอันนี้คือไม่เห็นเลยเนี่ยไอ้ซอกเนี่ย
มันไม่เห็นเลยอะ ใช่ชื่อว่าเกาเหลาพลังม้าครับ เกาเหลาพลังม้าไม่รู้ว่าทำไมชื่อนี้แต่พอเรา
ครับ
search ไปอะตกใจรีวิว Google
อ่า
ให้ดาวไปที่ 4.7 ดาว
4.7 เลยเหรอ
4.7 พี่
เด็ดแค่
แล้วผมเลื่อนมาใช่ป่ะแม่งบอกทุกเสียงเนี่ยผมเลื่อนแบบกดเพิ่มเติมไป2ครั้งแล้วอะที่นี่คือสุดยอดคือหมูกรอบ
อ่า หมูกรอบ
หมูกรอบแล้วกะเพราหมูกรอบสุดเขาบอกแล้วสั่งเลยคือเกาเหลาใส่ทุกอย่างเครื่องในหมูกรอบพี่สั่งไปเลยสั่งเข้าไป
อ่า อ่า
แล้วก็ที่สุดคือเดี๋ยวเราวันนี้เราต้องสั่ง3อย่างแน่ๆหมูกรอบแยก
อืม
เกาเหลาหมูกรอบ
ก็เหลาหมูกรอบไป
เกาเหลาหมูกรอบหรือเปล่าแต่เกาเหลารวมอ่ะแล้วเราต้องสั่งกะเพรา
อืม
หมูกรอบอันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็กะเพราเนื้อออส
โอเค
นี่คือสิ่งที่เราจะสั่งกันครับแล้วมันมีไข่ดำน่าจะเป็นเหมือนไข่พะโล้สักอย่าง
ไข่ดำอ๋อเออคล้ายๆไข่พะโล้ว่ะแต่ต้มข้างในเป็นแบบ
แต่ผมกำลังคิดว่ากะเพราอ่ะผมพอจะเดารสชาติออกอาจจะไม่ได้ปี๊ดขนาดนั้นแต่เราลุ้นว่าหมูกรอบแม่งจะสุดขนาดไหน
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าร้านคุณก็ทำหมูกรอบเนี่ยใช่ปะล่ะ
เดือดครับร้านผมเดือดอยู่แล้วเฮ้ยหันเงยไปเห็นอ๋อตรงนี้มันมิวสิกแก๊งอะจำได้ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่พี่มันเป็นมิวสิกแก๊ง
อ่า ไอห้องซ้อมเมื่อก่อน
ห้องซ้อมดนตรีใช่ครับเนี่ยคือตอนนี้ผมพยายามจะหาดูว่ามันมีใครบ่นอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่กลับค้นพบว่าส่วนใหญ่บอกว่าที่นี่เฟี้ยวมากหมูกรอบชาชูเสิร์ฟมาแบบโหดร้าย
อย่างเนี่ย อ๋อถ้าคุณพูดถึงหมูกรอบชาชูแล้วผมซูมไปอะเมื่อก่อนเขาขายอยู่บนไอ้นี่ป่าวะพวกหมูกรอบชาชูเนี่ยมันเล่เล่ขายมันมีป้ายอยู่อะ
สงสัยว่าพี่ สงสัยครับแล้วมาหมดแล้วครับการันตีครับมาหมดแล้วเปิดมาแล้วโอ้เวิร์กพอยต์เลยมาแล้วผู้จัดการอะไรมาแล้ว
ลงเลยไหม เปิบก็มี เมื่อก่อนอะถ้าคอลัมน์เขียนอะไรทั่วกรุงเทพธุรกิจใช่ป่ะ
ใช่ครับ ITV
สยามกีฬาอะไรพวกเนี้ย
Nation True for You Thai Restaurant การันตีความอร่อยแซงเข้ามาแล้วแซงเข้ามาแล้วนะฮะแล้วตอนนี้ผมเห็นรถคือไม่มีอะไรที่เกิน100เลย
ดูดิเขาเขียนว่าไม่ได้มาเปล่า อ๋อโอเค 60
หลักๆใช่ครับ
70 80
แต่จะมีโคตรเกาเหลาอาจจะแพงหน่อย
อ่าผมไม่ติดครับ
ซึ่งผมไม่ติดเลยผมว่าเราลองลงไปดีกว่า
ลงเลยลงเลยลงเลย
อยากรู้เหมือนกันว่าเหี้ยใกล้บ้านขนาดนี้
อืม
ไม่เคยเห็นไม่เคย
เฮ้ยวันนั้นน่ะกูเราผ่านเว้ยแล้วที่กูบอกเฮ้ยร้านอะไรวะพลังม้า
สังเกตเลยอ่ะ แต่เหมือนเราไม่ได้สนใจอ่ะแล้วเราก็ลืมไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เรา ใช่ไม่ได้สนใจ ไปลองลงไปลองดู
อยู่ที่นี่มาแค่20 หรือ 10 ปีไม่รู้เปิดมากี่ปีแต่ผมรู้สึกมันเปิดมานานมากแล้วอ่ะป่ะ
<laughs> ใช่
แต่เราไม่เคยสังเกตแต่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าร้านข้าวเปิดมานานยังแต่ไอเนี่ยมันไอพวกห้องซ้อมมันมีนานแล้วนะ
มิวสิกแก๊งอ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันลองดู
นี่ไงหมูกรอบชาชูเห็นไหม
ฮะอ๋อ
หมูกรอบชาชู 1 ขีดละ70
เกาเหลาเลือดหมู
พี่พีก็มานะพี่พีอีทแลนด์พี่พีอีทแลนด์ก็
ฮะอ๋อพี่พีทมาแล้วนี่พี่พีทมาแล้วโต๊ะหกโต๊ะหกเกาเหลา
เฮ้ย โคตรเกาเหลา199
อะไรนะ
โคตรเกาเหลาแต่สั่งพวกกะเพราออกก็ได้จะได้ค่อยๆไล่ไป
เกาเหลาเลือดหมูป่ะ
ดีเดี๋ยวเผื่อได้กินก๋วยจั๊บด้วยไง
มีป่ะ เอาดีๆนะเกาก๋วยจั๊บเลยเอาเกาเหลา
เอาเอ๊ะเกาเหลาดีกว่า
เกาเหลาดีกว่า
เกาเหลาดีกว่า
เกาเหลาเลือดหมูเนอะ
ครับ
ธรรมดาไปหรือพิเศษ
พิเศษดิเราจะไปธรรมดาทำไม
แล้วก็
พิเศษ 80เอง
หมูกรอบ
หมูกรอบหนึ่งครับ
ก็ไล่ไปเรื่อยนะโคตรเกาเหลาคืออะไร
ไล่ไป 199โอเห็นป้ายอยู่
เดี๋ยวพี่ไปถามเขาแล้วกัน
ได้
ว่าโคตรเกาเหลาคืออะไร แล้วก็ม
โห
ียันไอ้นี่เลยพี่ข้าวราดแกงหมูชมวง
นี่ไง
เนี่ย
อยากลองมั้ยล่ะแค่นั้นเอง
ไม่เอาอะ
แล้วมึงพูดเพื่อ
ข้าวกะเพราเนื้อครับ
เอากะเพราเนื้อออสไง
มีข้าวต้มกระเพาะหมูอะไรก็มีนะ
เออว่ะเฮ้ยแล้วเนื้อไทยเขาทำอะไร
ไม่รู้เลยพี่
กูเห็นป้ายว่าเนื้อไทยเว้ยเห็นนะเนื้อไทย70อ๋อกะเพราเนื้อออส80เนื้อไทย70มีผัดขิงด้วยนะมีผัดขิงนะ
อ๋อ กะเพราเนื้อไทยเนื้อออสเฮ้ยเนื้อออสเดี๋ยววะ
เนื้อออสดิ โคตรเกาเหลานี่คือยังไงครับ
จะเป็นแบบหม้อใหญ่ๆเลยอะค่ะ
หม้อใหญ่ๆเลย
อ๋อหม้อใหญ่
ใช่ใช่
คงไม่เหมาะสองคน
ใหญ่ไปสำหรับสองคนหรือเปล่าแน่นอน
น่าจะ
นั่นเอาเป็นชามดีกว่าครับ
มันจะเป็นแบบว่า feel หม้อจิ้มจุ่มอะค่ะหม้อดินเผา
อ๋อหม้อดินเผา
อ๋อหม้อดินเผา
เอาเปล่า
เอ๊ะหรือไหวถ้าเป็นเกาเหลาชามหนึ่งมันนิดนึง
นั้นเอาหม้อเกาเหลาดีกว่าหม้อเอาอีกแทนที่จะได้กินหลายๆอย่าง
แต่มันเป็นเหมือนอย่างเงี้ยถูกป่ะ
บึ้มเลยอ่ะบึ้มเลย
แต่มันเป็นไอ้หม้อต้มอย่างเงี้ย
ใช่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 
ทำไมเราถึงต้องกินเยอะขนาดนั้นวะ
อ้าวนั้นไม่ต้องบ่งก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเผื่อกินอย่างอื่นไง
กำลังคิดอยู่แต่คือมันเหมือนกันถูกป่ะครับแต่แค่เปลี่ยนไซส์เนอะ
มันเหมือนกันแต่เยอะขึ้น
เฮ้ยทางนั้นเรากินเนี้ยแหละ
ได้อันนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมาโป๊ชาชูแทน
เออ หมูกรอบชาชู1
ดีกว่า
2 3 4แล้วเมื่อกี้เราคุยกันว่าเราจะเอาอะไรอีกอันหนึ่งวะ
เดี๋ยวขอดูโพย
หมดแล้วมั้งนะ
ที่เราจะเอา
หมดแล้วมั้งนะ
น่าจะหมดแล้วนะ
ไข่สมุนไพรวะเฮ้ย
เออไอไข่ดำอ่ะใช่ป่ะใช่ป่ะครับไข่มันจะดำ
เอาป่ะ
มันจะเป็นไข่เป็ดอะค่ะ
ๆได้ครับ
เอาป่ะ
เอา
สองนะ
ครับ
มีอะไรพวกวะที่เราอยากกิน
ผัดขิงอะไรยังไม่ต้องนะเนี่ยขนาดนี้กำลังสวยนะ
ฮะ เอ้ยกำลังสวยนี่ก็สี่อย่างนะ
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
มึงไม่กะจะลดเฮียอะไรเลยวะ
ไป
ประมาณนี้
ขอไปเก็บบรรยากาศหน่อยดีกว่าตามเดี๋ยวผมขอตามเข้าไปสักนิดนึง
เปิดตั้งแต่7 โมงใช่ไหม
7 โมงเช้า
7 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ถึงมืด
สองทุ่ม
อ๋อพอ2 ทุ่มปุ๊บก็เป็นรถคันนี้ไปขายตอนคืนต่อ
คือไปขายที่อโศก
อโศก อ๋ออันนี้คือไปขายตอนคืนแถวอโศกนี่ครับเขาจะมี Delivery แบบว่าเป็นรถไปขายที่อโศกตอนเวลากลางคืน อ๋อ
อยากให้คุณส่องไปสักนิดนึงดูฮะดูครับดูครับ
ได้ เฮ้ยไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่เล็กครับแล้วดูตรงนี้ครับหมูกรอบ
หมูกรอบ
ดูเด็
แม่อย่างนี้ก๋วยจั๊บยังได้นะเนี่ย
แล้วดูครับมีเครื่องอะไรบ้าง
อุ้ย เชี่ยเส้นจี
แล้วดูนะทุกอย่างพี่วางอยู่ในเส้งจีครับ
หมูกรอบวางอยู่ในเส้นจี
แล้วคุณดูตรงนี้80 บาทนะครับ
ครับผม
70 บาท80 บาท
70 บาท
หรือเราต้องแลกกันหรือแจมกันได้อยู่แล้วไม่เกี่ยว
อ่าคุณเอาหมูกรอบคืนมาเนี่ย
สบายสบายอยู่แล้วนะโหน่ง ทาเข้าไปแต่โหดมากอ่ะ
โหด
นี่คือเสี่ยงจีที่เรา
ทั้งลูกแล้วแล่มาแล่มา
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
แล่มาครึ่งหนึ่งคือไม่ได้ตัดอ่ะ
แล้วคือใส่มาเลยเต็มเต็มอันเดียวอ่ะดูดิ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยสะใจตรงหมูกรอบแม่งไปอยู่ในนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันชิบหาย โอ้โหขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่พดเพลิน
อืม นี่มันเขาใช้ผักแบบเยาวราชเลยนี่หว่าอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันได้รสเนี้ยผักแบบเยาวราชอ่ะ
ใช่พี่ ตัวผักพี่ ตำลึงใช่ป่ะอันนี้
อ่า รู้แต่น้ำเขาหอมน้ำเขาเป็นแบบก๋วยจั๊บน้ำใสพริกไทยอ่ะ
แล้วที่มันหอมเครื่องมากๆอ่ะพี่ลองกินตำลึงเลยตำลึงเขาไม่ให้กรอบเว้ยแต่ว่าแม่งเป็นผักที่แบบ
เหรอ ยังไม่ใช่ตำลึงเว้ยใช่ตำลึงปะ
มันคือผักอะไรอ่ะ
ไอ้ที่เยาวราชเขาใส่อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
หรือว่าตำลึงปะ
มันไม่ใช่ตำลึงเหรอเนี่ยไม่รู้ผักอะไรอ่ะ
เขาเรียกผักอะไรอ่ะ ที่ราดหน้าเอ๊ะก๋วยจั๊บในเอ็กหรืออะไรหน้าโรงหนังเก่าใส่อ่ะ
ไม่ใช่ตำลึงฮะ
ใช่อันนั้นปะตำลึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่รส texture เนี้ย
หรือว่าเขาทำจนมันเป็น texture นี้
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันอร่อยอ่ะ
เล่นกระเพาะกันเลยดีกว่า
อืม มันไม่ใช่ตำลึงว่ะ มันเหมือนมันจะเป็นใบยาวๆอ่ะ
แต่มันก็เหมือนตำลึงนะ
เหรอ
กระเพาะผ่านเลย ไม่มีกลิ่นอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าไอ้เนี่ยอะไรมันนะ
ปอด
ไม่ใช่ปอดปอดมันจะมีรูๆเว้ยอันนี้มันเขาเรียกอะไรมันนะ
ม้ามปอดม้ามนั่นน่ะ
เอออะไรพวกนั้นอ่ะ
ผมเล่นหมูกรอบเลยดีกว่าแต่เล่นหมูกรอบในน้ำก่อนเพื่อความเปรี้ยว
อ่า เฮ้ยแต่น้ำมันหอมอ่ะเขาขายน้ำซุปอันนี้มัน10 บาทอ่ะน้ำซุปถ้วยละ10อ่ะ
ไม่รู้ว่ะ หมูกรอบไม่โบอ่ะ
อืมไอเห็นรถสามล้อนั่นเขาว่าทักฟู้ดเขาอะเขาไปขายที่อโศกตอนคืน
เอาเหรอ
เออ เหมือนแบบตามผับตามร้านใช่เป็นอย่างนี้เลยเมนูพวกเนี้ยแต่ขายบนรถมีกะเพรามีอะไรหมูชาชู
อย่างเงี้ย ไส้อร่อย
ใช่แม่งครบเลยนี่หว่าร้านนี้เดือดหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยร้านนี้ แอบอยู่ตรงนี้ได้ไงวะผมขอไปที่นี่ครับ กะเพราครับอันนี้เนื้อออสนะเนื้อไทยก็มีนะแต่ผมรู้สึกว่าอยากลองเนื้อออสเตรเลียนหน่อย
เนื้อออสครับ แม่งแล้วแม่งชุ่มแบบใช่เลยว่ะ
ตามสูตรเลยป่ะ
อืม
ไม่ใช่กะเพราทรงแห้งนะผมบอกก่อนนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
สมมุติว่าถ้ามันเป็นกะเพราทรงนี้เนี่ยทีเนี้ยแล้วแต่คนชอบแล้วว่าชอบแห้งหรือไม่ถูกป่ะ
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าเนื่องจากเรากิน
จริงๆถ้าคนกินกะเพราอ่ะแบบเราอ่ะเราไม่ติดนะแห้งก็ได้แห้งเราก็เข้าใจไม่แห้งเราก็เข้าใจ
ถูก ใช่ครับถ้าผมขอกินทั้งชิ้นก่อนเลยคำหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ไม่บอกว่า
ไม่บอกเลยเหรอ นี่คุณยังไม่ได้แตะน้ำปลาพริกอะไรเลยนะ
เมื่อกี้ผมพยายามหลับตาเว้ยแล้วก็กินไปเรื่อยสำหรับผมนะรู้สึกว่าความเค็มหวานอ่ะ
อืม
มันขึ้นมาพอดีเว้ย
อ่า
สมมุติถ้ามันมากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะเราจะคิดว่ามันหวาน
อืม
แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไปสุดแบบความรู้สึกพอดีอ่ะแต่ถ้าคนกินเค็มเนี่ยใส่น้ำปลานิดนึง
อ่าเข้าใจเข้าใจ จบ
จบเลย แล้วเนื้อโคตรนุ่ม
ผัด texture นี้อยากกินไอ้นี่ว่ะกะเพราเนื้อสับอ่ะ ของไทยอ่ะเนื้อไทยสับอ่ะ ได้อีก feel อ่ะเลย
มันที่ได้ feel ที่อร่อยเลย
ไข่ต้มสมุนไพร อืมนั่นมันเครื่องพะโล้ป่ะเนี่ย
ใช่ เหมือนพะโล้ไข่พะโล้เซเว่นที่คุณชอบกินอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ เฮ้ยผมอยากให้คุณลองไอ้นี่และไอ้นี่ว่ะ
ได้
เกาเหลาเลือดหมูพลัง
แล้วที่นี่เขาจะใช้ข้าวหอมมะลิมั้งเขาเขียนป้ายไปเลย
หรอ
เออข้าวหอมมะลิ
แล้วดูตอนเขาคลุกครับ
เนอะ อะไรก็ได้เนี่ยเวลากูกินกะเพราถ้ากูเจอกะเพราเยอะกูจะกินแบบพวกเนื้อที่หลัง
อย่างนี้เลย อ๋อแต่ว่าใส่เครื่องไปก่อนเงี้ยเหรอ
หวด เครื่องเลย อืม
เห็นป่ะแล้วเดี๋ยวคุณค่อยๆเคี้ยวมันจะรู้สึกว่าความหวานที่มันขึ้นมากับความเค็มอ่ะมันจะรู้สึกสุดพอดี
อ๋อกูรู้แล้วทำไมมึงถึงแบบเพราะมันมีความหอม
ใช่หอมของกะเพราตีขึ้นมาแล้วไอ้ที่มันครบเครื่องเว้ย
ไอ้เหี้ยกล้าบอกว่าไม่โบอ่ะกะเพราที่นี่ไม่โบ
ใช่เนี่ย สั่งได้เลยครับกะเพรา ใช่ป่ะ ดีแบบดีเลยอ่ะ
อืม
แล้วคุณมาที่เนื้อออสแล้วคุณจะแบบอ๋อเลยอ่ะว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมนุ่มเลยนะ
ใช่เนื้อนุ่มหอมเลย
อืมกะเพราดีว่ะ
ใช่ป่ะกะเพราดีแบบดีเลยอ่ะ
โทน
อันนี้ครับ
ตรงไหนก็ได้กินมาเลย70-80 บาทเนี่ย80 บาท
ใช่ครับ สุดเลยอ่ะเฮ้ยแล้วคุณบ้านคุณทำหมูกรอบถึงกับคารวะอ่ะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปเน้นๆเนี่ยครับเพื่อน
เนื้อข้างใน
นิดนึงนะ
นุ่มฉ่ำหนังกรอบ
ดูเลย
ฟู
แล้วดูตรงหนังครับเนี่ยฮะโอ้โห แล้วจิ้มครับจิ้มตามจิ้มลงไป โอ้ เดือดเลยอะ
โอ้โห
ชิ้นไหนก็ได้หรือว่า
ชิ้นไหนก็ได้เพราะเนื้อข้างในเขาจะนุ่ม
ของผม
และหนังกรอบ
อือหืออืม
หมูกรอบแบบนี้มันเกิดมาเพื่อผัดกะเพราโดยแท้จริง
อืมอืม อืมแล้วก็จิ้มกับซอสหวานซอสดำเนาะ
อ่า ซอสหวาน
อือหือ
คือหมูกรอบมันถูกมันเกิดมาเพื่อกินอย่างนี้กับผัดกะเพรานะแล้วใส่นี้แม่งก็อร่อยอีกแต่กูรู้สึกว่าแม่งผัดกะเพราอร่อยมากหมูกรอบเงี้ย
มันฉ่ำไปหมดเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมขอลองถ้าเอาหมูแบบที่ไม่ได้ลงไปผัดด้วยอ่ะ
แล้วคลุกซอสอย่างเดียว
อืมแล้วคลุกก็ผัดกะเพราจะเป็นยังไงอ่ะ อืม ได้อีกแบบ
กลิ่น กลิ่นเคลือบ
อืม
เฮ้ยที่นี่ ถ้าราคาอย่างนี้ด้วยนะแล้วรสชาตินี้นะ
ราคาความอร่อย
อืม
ความคุ้มค่าครบเลย
อืม
วันนี้มากินเส้นจี้เนี่ย
ใช่เดือดชอบมาก
ดูฮะ
อื
<laughs> เรือโนอาห์ชัดๆ
ม
<laughs> ขนทรัพยากรมาเลย
มันมีอีกเจ้าหนึ่งอ่ะที่ดูในโซเชียลเยอะๆต้มเลือดหมูระยองป่ะที่อยู่ตรงบางรักหรืออะไรสักอย่างฮะตรงนั้นแต่เราไม่ได้ค่อยทันว่ะเขาหมดเร็วมากเว้ย
อืม คุณต้องกินคำนี้เนี่ยอันนี้มันของคุณเลยเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนเนี่ยอันนี้ของคุณเลย
ผมเอง
ไอ้เหี้ยเส้นจีแม่งเด้งไม่มีกลิ่นเลยเว้ย
นะ เรือโนอาเข้ามา
เรือโนอามาแล้วจิ้มเพิ่มนะครับวันนี้
ครับเฮ้ย
มันเด้งนุ่ม หุ้ยดี
อืม
เฮ้ยคนทำเส้นจีได้ขนาดเนี้ยไม่น้อยนะพี่ หมายถึงว่าน้อยคนเด่นน้อยเจ้าผมรู้สึกว่าตำลึงเนี่ย
อืม นี่ทำไมกูมองว่ามันไม่ใช่ตำลึงวะ
ผักเลยวะทำไมมันดูนุ่มๆเนอะ
ใช่เดี๋ยวต้อง search ดูเพราะผมจำชื่อมันไม่ได้ คารวะผมชอบน้ำซุปนี้ได้อยู่ในนี้
เฮ้ยมันซดเพลินอะผมมองว่าซดเพลินแล้วพี่สังเกตว่าไส้คือแบบแม่งพอดีเป๊ะเลยอะ เนี่ยแล้วข้างในมันหอมอะ
อืมโอ้แล้วเขาให้แบบเต็มข้อดีว่ะ เนี่ยเขามีน้ำจิ้มแจ่วมาอีกนะคนเอาหมูกรอบจิ้มมะ หมูกรอบจิ้มมันเหมือนแจ่วแจ่วหน่อยปะแจ่วปะวะมันเหมือนมี
จริงเหรอแจ่วเหรอ
แจ่ว
เหรอ
เปรี้ยวๆเผ็ด
ซอสแจ่วก็อร่อยอ่ะ
ๆดีหมดเลยอ่ะร้านเนี้ยเซอร์ไพรส์ว่ะขับผ่านไปผ่านมา
คือซอสแจ่วอ่ะคุณภาพอ่ะกับรสชาติอ่ะโหมันอยู่สามารถอยู่ในขวด
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ได้เลยอ่ะ โคตรดี จิ้มกับไข่ก็อร่อย
โอ้ยร้านนี้มันครบว่ะ
โอ้ร้านนี้ดีมากเลยอ่ะ
ต้องสาธยายเยอะดีนะวันนี้เราเอ๊ะนานแล้วเรากลับรถมานะเนี่ยเพื่อกิน
ขับเลยไปแล้ว
ดูมา
แล้วเอะชื่อแล้วก็อยู่มาแล้วก็จอดรถก่อนจอดรถเสร็จปุ๊บ
ครับ ดูรีวิว
search ดูรีวิว 4.7
เดือดมาก
Google ให้ 4.7 แจ๊บอะ
ๆนี่กำลังชายตาดูนะว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูชิ้นคะน้ามันอร่อยแล้วว่ะอร่อยแบบชอบเลยอะวันนี้ชอบ
นี่ ดีมากเลยอ่ะร้านเนี้ย คือผมรู้สึกว่าแม่งเป็นร้านเกือบเฉพาะทางเหมือนกันนะเนี่ย
ไอหมูชั่วโมงนั้นมันออกเปรี้ยวๆหน่อยโอ้ใช่ป่ะที่เรากินที่ระยองอ่ะ
คืนนั้นอ่ะ ของดีแถวบ้านว่ะ
ต้มเนี่ยเผลอๆได้อีกถ้วยว่ะนะขอน้ำเยอะ
แต่ไอ้ที่เขาให้มา
เยอะ
เต็มแล้วนะโอ้ย แล้วขอกินแป๊บนึง
ได้ อย่างหมูกรอบนี้ต้องผัดคะน้าเผื่ออร่อยอีกนะ
ได้หมดเลยอ่ะ ชาวศรีนครินทร์ครับควรโดนมาก
เผลอๆชาวศรีนครินทร์ก็มาเยอะแล้วล่ะ
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
มีข้าวเนื้อผัดขิงเนื้อออสว่ะ ผัดขิงเนื้อออสน่ะ ไหวปะ
ตอนนี้เต็มเอียดเลย
วันหลังก็ อ๋อเขาจะมีเมนูแบบใหญ่ๆเงี้ยหมูกรอบล้มยักษ์1 กิโล699แล้วก็ซุปเปอร์ก๋วยจั๊บก็คือถ้วยละ499
ก็เลยพี่พีทก็เลยมา
น่าจะนานแล้ว เราทำเป็นเล่นไปทำเครื่องในสะอาดด้วยนะเนี่ย
สะอาดมาก สะอาดไม่พออร่อยแล้วด้วย ไม่รู้แนทมายัง
ไม่เห็นรูปอ่ะ
คุณแนทมากินไอ้นี่หน่อยหมูกรอบลมยักษ์
ส่วนมากเป็นข้าวผัดกะเพราข้าวราดแค่ข้าวผัดกะเพราผัดขิงข้าวผัด standard อ่ะ
อาหารจานเดียวอ่ะ ถูกใจมากเลย
ไม่ค่อยจะกินหมูกรอบเลยอ่ะบางทีเรากลับไปมืดแล้วไปร้านแล้วมันดึกแล้วไงก็เลยไม่กินถ้าแบบกลางวันเนี่ยโหใส่ยับเลยมั้งอ่ะ คะน้าเนื้อไทยและข้าวหมูกรอบเขาจะมีน้ำราดที่แบบเนี่ยสีเนี่ย
เนี่ยน่าสนใจตรงไอ้น้ำราดอ่ะแต่ที่แม่ง
ไม่ไหว
ไม่ไหวว่ะ
เนี่ยมันใช่อันนี้ป่ะจิงจูฉ่ายที่ไม่ใช่นะถ้าไม่ใช่อันนี้ก็คือตำลึงแต่กูจำได้ว่าที่เยาวราชอ่ะมันเป็นกลิ่นในผักเนี่ยเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยคู่กับ
ไม่ใช่ เนี่ยใบเนี้ย เฮียมันไม่ใกล้ว่ะ
เมื่อกี้ต้มสีมันจะเป็นอย่างนี้สีใกล้ๆนะแต่แฉกมันอ่ะมันเหมือนจะไม่ถึงอันนี้ถูกป่ะแต่ความ texture ความกรอบมันไม่คือผักอันนี้
หรอ
เออ อยู่ สแกนนะครับโอเค344เรียบร้อยครับ
ครับ344 บาท
อย่างจุ
สุดนะ
สุดตีน
344 บาทเองนะอ๋อนี่ไงพี่เจ้าของร้าน
เขาไม่ได้ทำห้องซ้อมทำห้องอะไรไม่คุ้นหน้า
ไม่คนครับเกาเหลา
ไม่คุ้น
เลือดหมูพลัง
พลังมาครับเรียบร้อย
ผมขอไปเอาอ๋อนี่ไงป้ายนี่ไงที่เขา
อ๋อ
หมูกรอบชาชู
โนหนึ่ง
รีวิวนะถ้ารีวิวโหแต่ขอโทษครับดารามาหมดแล้ว ดารามาหมดแล้วครับ
โอ้ยมาเพียบเลย
ใช่ครับ
ยุคเก่าๆหมดเลยเนี่ย
คุณสันติใช่ครับแต่อย่าไปลื้อเลยเดี๋ยวโดนเขาด่า ไปครับไปเดี๋ยวเราปักหมุดให้เหมือนเดิมไปครับ